เฮ้ยกระเป๋ากูเต็มนี่หว่า แต่ก็ช่างมันเถอะรอบเดียวผมก็ได้อยู่แล้ว ผมมั่นใจในดวงตัวเองสุดๆเลยอ่ะนะโอ้โห หน้าดำๆอย่างเงี้ยใช่แน่นอน <coughs> มันตกถังสีไหนมาวะเนี่ย อะไรวะ สปอยไม่ได้ตามตอนมาแล้วปั๊บกดไปเลยแล้วกัน900คมคม ได้เลยแน่นอนรวดเดียว
DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map อนิเมะไฟติม และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10
เออใกล้จะหมดแล้วนะเรท10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свисты.
ได้เลยอ่ะ เอาละฮะกรมาอยู่กับผมแล้วนะฮะตอนนี้ คือกรแม่งไม่ธรรมดาตกถังสี <laughs> โอ้อย่างดำเลยเฮ้ย มึงจะดำเกินปุยมุ้ย ดำเกิน กรตกถังสีนะครับตอนนั้นก็โอ้โหดูดินี่ขนหมอยหรือว่าอะไรมันยาวจัดเลยเนี่ย เฮ้ยใครเข้ามาวะ เฮ้ยเขาเข้ามาอะไรกันเนี่ย ผมอุตส่าห์ยึดเซิร์ฟคุณนะคุณมากวนผมอย่างนี้ไม่ได้เข้าใจป่ะ นี่ก่อนอื่นนั้นนะครับ ก่อนที่กรแม่งจะเทพนะฮะ ก่อนที่กรแม่งจะเทพผมบอกคำเดียวว่าต้องมีนะครับของมันต้องมี นั่นก็คือออฟของเขาออฟนะฮะ ออฟ ว่าคงโคจร วงโคจรกูแลกอะไรง่ายจังวะ เรียบร้อยครับบอกคำเดียวว่าแม่งลืมแคปไม่ใช่ ช่างมันเถอะ และนี่ก็คือ ออฟ ก่อน ใช่ป่าวะใช่แล้วล่ะ บอกคำเดียวนะฮะ แม่งแคปไว้ก่อนได้ไหมโอ้แบบเอ้ย เฮ้ยขอแคปออฟดูดิ นี่แคปไว้คมๆแคปไว้นี่บอกคำเดียว พระเจ้ากำลังมาเยือนแล้วแป๊บหนึ่งเปิดเอฟเฟกต์สุดเลยแล้วกัน เปิดเอฟเฟกต์สุดเสียงประมาณนี้ ผมว่ามันลืมใส่เอฟเฟกต์เฮ้ยหลบไปไอ้น้อง พี่จะบวกแล้วโอ้โห ขนลุกอะ ขนตูดเนี่ยแหละลุก ตู้อะไรมาครับตู้กรครับผม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นนะที่เราจะไปรีวิวนะแล้วก็ เราต้องสุดเสมอ ยัดเลย สุดจริงๆสุดจัด ยัดยัดยัด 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 แห้งไว้ดิ ยัดยัด 40,000นะครับ damage ต้นเกมไอ้เชี่ย แรงขนตูดนี่ผมลุกเลยแรงจัดลงถูกด้วยลง 60,000 ใช่ไหม ช่วง <laughs> เดี๋ยวนะ70 วิคืออันนี้คือ ช่วงเหรออ๋อช่วง10 วิ นึกว่า70 วิตายห่านะ70 วิมันต้องทำมาหากินกันแล้วนะ ร่างคนบ้าเนี่ยร่างคนร้าน ใจเกเรอาเบะวะ มา รีวิวกันแบบคมๆนะฮะอยู่ตรงนี้แม่งดำปีเลยอะ อยู่ตรงนี้ดำๆอยู่ตรงนี้ โอ้โห โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นอะไรเลยมันมีร่างนี่จริงใช่ไหมเนี่ยโอ้มอยมันกระดกดำเหลือเกินยาวเมื่อยเลย มาลงต่อนะครับตี30 วิอะพี่เดี๋ยวดู damage ของกรให้ดีนะครับ ว่าแม่งตึงขนาดไหนฮะ บอกคำเดียว อะ พี่จีนได้ตัวรับอะพี่อ้าวเหรอได้เหรอเมื่อกี้ไม่รู้อะไม่ได้ดู ผมไม่ได้ดูอะเมื่อกี้ได้ตัวรับมาเหรอ ไม่ได้ดูเฮ้ย มา แล้วก็มาเลยฮะก่อนอื่นนะเนี่ยจะถลุงกรแบบตึงๆนะเหรอ มันต้องเรียกมอนมาเลยมอนโหดๆมอนโหดๆอย่างเดียว ดูระยะพี่กรเนี่ย พับ เฮ้ย โอ้แบงเกตค่ายืนดูดิฮะ ดูท่ายืนพี่แกฮะ เชดต้องแคบแล้ว แม่งท่ายืนเท่จัด ท่ายืนแม่งเท่ เทพ smart โดนใจป้าป๋าใจเกเร นะ40,000ครับผม damage ต้นเกม damage ต้นเกมแต่ค่าวางแม่งเอ้ยเอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยฮะ ฮะ ฮะกูมองไม่ทันตายแล้วเหรอ ตายไปแล้วเหรอ เรียกมาก่อน บุบะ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 วิเชบุบะ ไม่เอาไม่จริงใส่เลือดไม่พอทำไปก่อนแล้วกัน สัก ล้านหนึ่งพอ เฮ้ยไม่พอเฮ้ยบุบะแม่งต่อยแม่งจริง อูตุ๊บตับตุ๊บตับเลยเสียงน่ารักจัด ได้เหลือ60,000ไม่ใช่แสนรอไปครับ10 วิฮะ10 วิแล้วก็ใส่เลยบุบะบุบะตุ๊บตับตุ๊บตุ๊บตับตุ๊บตับ ไงหนักหน่วงนะฮะ แล้วก็เอาไป900 1,800 2,500 3,500เปลี่ยน Animation Effect กุ้ยเป็นการงัดตีนแล้วก็งัดขึ้นโอ้โหชื่อเอาว่ะเอาว่ะ เปลี่ยนเป็น Animation Effect นะฮะเอาตีนงัดเบ้าหน้านะฮะ โอ้โห ปุ้มตุ้มไงเอ้ยเมื่อกี้เอาตีนหรือว่าตีนไม่ใช่เหรอ ตีนใช่ไหม ถ้าผมดูไม่ผิดนี่เป็นตีนนะ ตุ๊บตุ้มโอ้โหตีนแล้วก็หมัดต่อยนะฮะ โอเคต่อไปครับ เอาไปต่อ 3,700 10,000 17,000เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นมีออฟติดเลย เชื่ออะไรวะ เฮ้ยฟูดมันแก้ damage แล้วไอ้เหี้ย ออฟไม่เห็นติดเลยวะ เฮ้ยออฟไม่ติด ดูดิผมใส่ออฟมาแล้วเนี่ยไม่ติด เฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้วไอ้ฟุตมันแก้แล้วโอ้โหจบเลยอ่ะ เชี่ยอะไรวะ40 ล้านของผมหายไปแล้วหรือ900,000ไอ้เหี้ย ฟุตมันแก้แล้ว เชี่ยจบแล้ว เฮียจบแล้ว LE ด้วยนะครับจบแล้วไอ้เชี่ย <laughs> จบแล้วชีวิต โอ้โห LE ด้วยอ่ะเฮ้ย30 ล้านไปแล้ว ป้าถล่มบ้านไอ้ฟุตกันครับ โอ้โห อะไรวะ ไหนบอก30 ล้าน เปิดเลยแล้วกัน ชาร์จครับผม ตูม เสร็จยัง อ่ะอ้าว ตายไปแล้วเหรอแต่แล้วอ่ะเฮ้ยจบแล้วอะไรวะ ไอ้ฟุตเวนนะฮะผมนึกว่ามันตั้งใจที่ไหนได้ ไอ้เชี่ยจบแล้วชีวิต จบแล้วไหนบอกว่าแบบบวกออฟแล้วมันเป็นพระเจ้านะจบแล้วครับออฟไม่ติดนี่ว่า เดินออกมา ชาร์จ30 วิยา ตุ๊บแล้วก็ยา ตูม โอ้โหแรงอยู่นะ ลงถูกมากนะครับ ลงมาหน่วย10 ร้อยพันหมื่น ลงประมาณ 60,000 อ่ะ LE 900,000 ลง 60,000 LE 900,000 ธาตุมืด LE แต่รอ30 วิ <laughs> แม่งเหลี่ยมครับโอ้โหเอาให้แม่งตึงอะไรเงี้ยเยอะตุ๊บ แป๊บ มี damage cap มาไหม โอ้โหไม่น่าสุ่มเลยเงี้ยแต่สุ่มก็ออกก็ดีอะ มี damage cap 30 ล้านมีปะมี damage cap ทันไหม มีใครทันปะ30 ล้านอะ โหจบแล้วเชี่ยอะไรวะ จบตำนานกร30 ล้านแล้ว เชี่ยเอ้ยไปค่ายฟุต ค่าฟุตตุดเหม็น ดูฮะตอนนี้ถ้า buff ไปแล้ว damage อยู่ที่ 2,753,218 หน่วยฮะ แล้วก็ระยะ 90 นะฮะ เชี่ยอย่างนี้มันจะสู้คีรัวไหวป่าวะ ไหวปะ เชี่ยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว อะไรอ่ะปรับแล้วอ่ะ ผมหรือหมอยวะไม่ใช่แล้วมันลุงลังขนาดเนี้ยขโมยแน่นอน ไม่ใช่ผมแน่นอนนะฮะ ตึง โอ้โหจบเลย จบเลยปรับแล้ว บัฟใส่ออฟไม่ได้แล้วเห็นปะจริงๆมันใส่ออฟได้นะครับใส่ออฟปุ๊บ damage 30 กว่าล้านนะฮะ โอ้โห โอ้โห จบแล้วชีวิต จบแล้วบกรนายไม่เด่นพอเข้าใจไหมพ่อหนุ่มแต่นายลงถูกมากนะแต่30 วิของนายมันก็ไอ้เชี่ยมอนคงเดินตั้งแต่หน้าบ้านเนี่ยน่าจะเดินมาเนี่ย2 ตัวเดี๋ยวดูดิ30 วิมันจะทัน2 ตัวไหมปุ๊บปุ๊บ ชาร์จมาแล้ว1 ตัวตุ้มเฮ้ยมันไม่ทัน2 ตัวหรอกคือมันต่อยไปแล้วไงแล้วก็ ตุ้มแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มึงทันแหละแต่ตัววิ่งมันน่าต่อยไม่ทันเนี่ยลองตัววิ่งดิ ตัววิ่งตัววิ่งตัววิ่ง ตัววิ่งอยู่ไหนวะความโกรธไม่มีตรงพลัง mini boss คน ชะลอตัว ชะลอตัวเหรอวิ่งอ่ะไม่รู้เรียกไปก่อน เจ้านายคืออะไรทรงพลัง2ไหนวะวิ่งอยู่ไหนวะตัววิ่งมันชื่อว่าอะไรวะระเบิด เอาให้หมดตอนเนี้ย ฟื้นฟูเอามา ธาตุเอาธาตุก็รอดดีวะความโกรธ ไม่มี เชื่ออะไรเนี่ย จบแล้ว ก่อนนายต้องเคลียร์ให้ได้นะเพื่อน เพื่อนก่อน อย่า ความโกรธวิ่งไปแล้วตูมกูไปแล้วโอ้โห ไปแล้วนะพ่อหนุ่มโอ้ โห ไปละห้องโลกกว้างกับมิสเตอร์จิมแล้ว ลาก่อยไอ้น้อง เก็บบ้านไว้ดูเล่นเถอะน้อง <laughs> ไปแล้ว30 วิรอต่อไปฮะพวกนั้นจะรอดหรือเปล่าพวกมันจะหนีได้หรือเปล่าฮะพวกนี้ยังไงพวกนี้ยังไงฮะโอ้วิ่งมาแบบชิวๆเลยน่าจะรอดเอ้ยเหลือท่าตัวเดียวต้มไอ้เชี่ยบ้านแตกแล้วโอ้โห ชะลอตัวนะอ๋อชะลอตัวเอ้ยไม่ใช่ดิชะลอตัวมันคืออะไรวิ่งเหรอ เฮ้ยเรียบร้อยไม่ต้องอะไรละแตกแล้วโอ้โห ไอ้เชี่ยก้อนทำบ้านแตก เอ้ยเจอรูปและอ่านไลน์โอเคครับขอบคุณครับพี่ ตอนนี้จบรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ตึง ไปต่อ
What? What the fuck?